สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง ผลงานวันนี้นะครับ นี่ก่อนเลย ปกโพแรงครูปี 60 นะครับปกโพ9ใบ เนื้อดำ หลัง พระแม่ธรณีนะครับ 60 แรงครู อันนี้371นะครับเลขว่า371อันนี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับ ด้านหน้าโรยพลอยโรยมวลสารเก่า อันนี้เป็นผงยา วาสนาจินดามณีนะครับเนื้อผงยาวาสนาจินดามณี สูตรวัดกลางบางแก้วนะครับโรยผงอิทธิเจและมวลสารเก่าของหลวงพ่อนะครับด้านนี้ นี่บอกเลยว่า ของหายากนะฮะนี่เมื่อก่อน หาไม่ได้นะตอนนี้ เพิ่งจะได้มานะครับ องค์ละ 1,800 บาทนะครับองค์ละ 1,800 บาท มี3องค์ มวลสารจะส่องให้ดูนะครับมวลสาร นี่ เข้มขลังนะเข้มขลังเนื้อนี้ บอกเลยว่าพลาดแล้วจะหาได้อีกหรือเปล่า <laughs> ยังไม่รู้เลย องค์ละ 1,800 บาทนะครับ เสือหลวงปู่ตีรุ่น2พร้อมกล่องเดิม กล่องกำมะหยี่800 บาทนะครับ800 บาท เสือรุ่น2มีแค่3รุ่นนะครับ รุ่น3รุ่นสุดท้ายอันนี้รุ่น2หลวงปู่ตี วัดหลวงราชาวาสนะครับอุทัยธานีนะครับเป็นเสือ ที่ สร้างชื่อเสียง มีประสบการณ์นะครับ ทำให้คนรู้จักหลวงปู่ตีก็เพราะเสือของท่านนะครับ พร้อมกล่องไปเลย800 บาท เดี๋ยวนี้ก่อน เหรียญเนื้อเงินดอนกระพีปี62นะครับเนื้อเงินนะ เนื้อเงินดอนกระพีปี62หลังหนุมานนะครับเนื้อเงิน ลงยาเขียวด้วย เอา 1,500 บาทนะครับเนื้อเงินลงยาเขียว 1,500 บาทนะ ถูกกว่าเนื้อธรรมดาออกจากวัดหลวงพ่อกวยนะครับแต่นี้เป็นเนื้อเงินนะเป็นดอนกระพีนะครับ ยาเขียวอีกต่างหาก 1,500 บาทมี1องค์นะครับ 1,500 บาท เนื้อเงินยาแดงดอนกระพีปี62เหมือนกันนะที่เดียวกันวัดเดียวกันนะครับแต่อันนี้เป็น หลังยันนะครับหลังยันลงยาแดงเอา 1,300 นะครับ หลังยันลงยาแดงปี62เอา 1,300 บาทยาแดงนิยมนะครับ นี่หลังยันเนื้อเงินนะเนื้อเงิน เนื้อเงินเหมือนกัน อันนี้เป็นหลังยัน 1,300 หลังหนุมานยาเขียว 1,500 นะครับ เหรียญ หลังยัน อันนี้วัดหนองแขมหลังยันวัดหนองแขม ปี62ฝังลูกนิมิตปี62หลังยันวัดหนองแขม หลังยันวัดหนองแขมปี62องค์ละ200บาทนะครับองค์ละ200บาท ราคาเบาๆนะครับ2องค์ส่งฟรีนะ1องค์มีค่าส่ง50บาทนะครับ อันนี้น่าจะมีอยู่สัก5องค์ หลังยันวัดหนองแขมปี62นะองค์ละ200บาท ค่าส่ง50หลังยันหนองตะแก้วปี56นะครับหนองตะแก้วปี56องค์ละ200บาทเท่ากันนะครับ ค่าส่ง50 2องค์ส่งฟรี หลังยันวัดหนองตะแก้วปี56นะฮะ กระไหลทองนะน่าจะเป็นทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์ละ200ค่าส่ง50คำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำอันนี้ผิวสวยมากนะครับ ผิวออกเป็น ขาวๆเป็นฝ้าราขาว หอมมากครับ พระสวย อันนี้เอา 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาท คำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สวยจริง ขาวบัวเลยขาวจั๊วเลยหน้าหลัง 2,200 บาท รับเสด็จหลวงพ่อคูณ800 บาทผิวไฟ รับเสด็จ เหรียญผิวไฟสวยมากนะครับรับเสด็จหลวงพ่อคูณ800 บาท เอา800 บาท กำแพงแก้วหลวงพ่อจงนะครับ กำแพงแก้วหลวงพ่อจงปลุกเสก เอา800 บาทเนื้อเขียวนะครับ ของดีนะครับของดี ของดีราคาไม่แพงนะครับ กำแพงแก้วหลวงพ่อจงปลุกเสกครับ800 บาท หลวงพ่อพริ้งปี21เอา400 บาทแล้วกันหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์กงธนูนะครับ เอา400 บาท อันนี้ไม่รู้ที่นะเป็นปกเนื้อดินผสมผงนะครับ ด้านหลังมี เป็นเหมือนยันปั๊มนะน่าจะเป็นทางใต้นะครับเป็นสไตล์นี้นะน่าเป็น ของทางใต้นะครับ อันนี้เอา